โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชีวาเวลเนสเพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ โรงแรมคอนโด รีสอร์ท อพาร์ตเมนต์ บ้านจัดสรร โฮสเทล ในคอนเซปต์อากาลิโก อีโคคอส ในเครือชีวากรุ๊ป ชีวาแคสเซิลเขาใหญ่ คอนโดสไตล์ปราสาทอังกฤษ ราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ชีวาเวลเนสเพชรมาลี เมืองแห่งสุขภาวะดีท่ามกลางธรรมชาติเขาใหญ่ ชีวาพูลวิลล่าเขาใหญ่ บ้านในฝันของคนรักสุขภาพ
ที่นี่ก็เป็นบริเวณของ The ชีวาแคสเซิลนะ
ครับ
พอเราเสร็จโครงการที่ชีวาแซงจูรี่เนี่ย
อ่า
หนึ่งพันยี่สิบห้าหน่วยแล้ว
โอ้อาจารย์ตรงนั้นแน่นหมดเลย
เราก็เราก็ขยายมานี่อีกห้าร้อยหน่วยนะครับประมาณหกตึกแรก
ครับ หกตึกครับผมอาจารย์
แล้วพี่รู้สึกไงฮะตั้งแต่ตั้งแต่นู่นเลย
ผมอาจารย์ทีแรกเลยนะอาจารย์คิดถึงบ้านสี่ชั้นได้ไหมฮะ
อ่าที่เราทำสองวันเสร็จอ่ะ
นะ เออนั่นอัน
วันนั้นพี่ก็อยู่นะวันนั้นอ่ะ
อยู่อยู่อาจารย์ตอนนั้นเลยความรู้สึกผมเนี่ยนะตอนนั้นอาจารย์กำลังปลูกเรือนนะสร้างบ้านนะ
อ่ากำลังกำลังทำทำวิจัยอยู่
แต่อาจารย์ดูข้างหลังนี่สิ อันนี้อันนี้อุตสาหกรรมแล้วนะ <laughs> นะ
ฮะ
แล้วแล้วผมมาดูมาเช้าผมเดินดูหน้างานเนี่ยตรงเนี้ยโอ้โหอาจารย์นี่พัฒนาอีก step หนึ่งเลยนะอาจารย์
ตอนนี้เราเราลงถึงโรงงานแล้วตอนนี้เราเราผมผมเซตระบบโรงงานของผมเองแล้ว
อ่าอ่า
นะที่ที่เขาใหญ่เนี่ยแหละ
ครับ
โอเคพี่เห็นว่าจะมีรถวิ่งเข้าตลอดวิ่งออกตลอด
อ่า
หลังนี้เสร็จเรียบร้อยละ
ครับ
นะได้โอหกแล้วโอหกคือขออนุญาตเปิดใช้อาคารแล้ว
อ่า อ๋อโอเคใช้ได้แล้ว
ก็เหลือการเก็บรายละเอียดพวกสวนพวกอะไรเงี้ยฮะ
อ่าอันนี้เราส่งมอบแล้วใช่ไหมอาจารย์
ตรวจตรวจเปิดตัวเทศบาลแล้วเลขที่บ้านได้แล้วนะครับนี่อยู่ว่า
อ๋อได้เลยที่บ้านแล้ว
อยู่ระหว่างการออกโฉนดจากที่ดินนะครับ
อืมนี่ไอ้ของใหม่เนี่ยอาจารย์ขึ้นทีเดียวสองสองอาคารเลยเหรอเนี่ยอาจารย์
สี่ครับ
จะขึ้นสี่เลยเหรอ
นี่สองสามสี่
อาจารย์อาจารย์ยังสไตล์เดิมนะ
อ่า
คนยังน้อยอยู่นะ
เอาเราได้คนน้อยเพราะว่าการที่เราทำคอนโดราคาหนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นบาทเนี่ย
อ่า โอ้โห
ลดลดเป็นล้านหนึ่ง
ไม่ ไม่ไม่ใช่ง่ายๆอาจารย์
ลดลดเป็นล้านหนึ่งเหลือเจ็ดแสนเก้าเนี่ย
ครับ อืม
speed and space สำคัญ
ใช่ใช่อาจารย์
คือเวลานะครับแล้วก็พี่เห็นว่าความสูญเสียเนี่ยน้อยมากเลย
อืมอืม
ถ้าจะมีความสูญเสียเลย
อ่า ที่หน้างานสะอาดอาจารย์
ครับ ก็ เราสามารถที่จะถ้าเราเร่งจริงๆนะฮะหลังหนึ่งเนี่ยประมาณสี่เดือนก็เสร็จแล้ว สี่เดือนเนี่ย
ได้ข่าวว่าอาจารย์กำลังย้ายโรงงานด้วยใช่ไหมทำโรงงานเองเลยใช่ไหม
ย้ายเรียบร้อยแล้ว
อ่า
จากเดิมที่เราอยู่แถวมาลายแมนนะครับ
อ่าตอนนี้ต้องดูบริหารเรื่องไอ้โลจิสติกให้ดี
เอ่อเพราะว่าโลจิสติกเนี่ย
ครับ
ก็จากมาลายแมนมานี่ก็ประมาณสองร้อยโล
ครับ
มาลายแมนนี่อยู่ติดนครปฐมรอยต่อเมืองกาญนะฮะ
ใช่
สองร้อยโล
ครับ
กลับอีกสองร้อยโลหมายความว่าคานที่มาเนี่ยจะต้องวิ่งประมาณสี่ร้อยกิโล
อืม
แต่ถ้าอยู่ที่นี่ใช่ไหมฮะ เหลือประมาณครึ่งโล
อาจารย์แล้ว
งานจากนี่ครึ่งโล
อาจารย์อาจารย์ไอ้สี่ร้อยกิโลเนี่ยนะอาจารย์อาจารย์ save ค่าโลจิสติกค่าน้ำมันอะไรมหาศาล
มหาศาล ทุกอย่าง นะครับแล้วนี่แหละฮะทำไมเราสามารถที่จะทำคอนโดมีราคาย่อมเยาถูกมากๆในขณะที่ของขึ้นราคาเหล็กขึ้นราคาทุกอย่างขึ้นราคาใช่ไหมฮะ เราเราเราบอกว่า เรามีแนวคิดง่ายๆเลยคือถ้าเราไม่สามารถคุมปัจจัยข้างนอกได้
ครับ
เพราะว่าการขนส่งน้ำมันจากช่องแคบ
นะ
อันที่สองคือเราไม่สามารถควบคุมเรื่อง หนี้สินในครัวเรือนได้
ครับ
นะประเทศไทยนี่มีหนี้สินครัวเรือนตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
อ่าอ่า
ที่ทุกคนเป็นหนี้หมดใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามหาของที่
ครับ
safe ที่สุดประหยัดที่สุดให้กับผู้บริโภคให้ได้
อืม จริงๆแล้วเนี่ยอาจารย์ช่วยช่วยช่วยทำโครงการนี่อาจารย์ช่วยชาวบ้านเยอะมากเลยนะ
ช่วยชาติเลย
ช่วยชาติเพราะจริงๆราคาบ้านที่อาจารย์ทำเนี่ยนะฮะไม่ผมดูมาที่อะไรทุกอย่างเนี่ยแข็งแรงทนทานดีหมดเลยนะอาจารย์
ทุกคานพวกนี้ในการที่ขนส่งทางไกลเนี่ย เราจะมีเขาเรียกว่าการ pre-stress ที่เห็นเห็นลวด pre-stress ไหมฮะ
อืมอืม
เนี่ยผมน่าจะเป็นคนที่ดึงลวด pre-stress มากสุดในประเทศไทยนะ
อ่าใช่พูดถึงโครงการของอาจารย์แล้วนะ
บางที สิบสี่สิบห้าเส้นอ่ะ
ครับ
เพราะอะไร pre-stress เนี่ยจะช่วยชดเชยเรื่องเรื่องโลจิสติกเช่นเราขนคานใช่ไหม
ครับ
ขนคานใช้ trailer ขนเนี่ย บางทีมันก็ต้องเจอถนนที่ไม่เรียบ
อ่าเพราะต้นไม่เรียบถูก
เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันทำให้คานเนี่ยแข็งแข็งแรงมาก
แล้วมันก็ยังรักษา vibration อาจารย์นี่เป็นการทดสอบเลยนะถ้าหากว่ามันมีเรื่องของการ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย pre-stress เนี่ย
ครับ อาจารย์ ถ้ามันมีเรื่องของแผ่นดินไหวนี่มันยังช่วยเลยนะอาจารย์
โอ้ย อันนี้สุดๆแล้ว
โอ้โห
เพราะว่า แนวคิดเนี้ย
ครับ
การไฟฟ้าใช้ ในการขนส่งเสาไฟฟ้า
อ่าอ่าเพราะเขายาวแต่ฮะสลึม
เสาไฟฟ้ายาวๆเนี่ย เขาสามารถที่จะมี
vibration
vibration ได้นะ
ครับครับ
อันนี้ก็เริ่มติดตั้งแล้ว
อืมเดี๋ยวเราไปดูสักหน่อยไหมอาจารย์
ได้ครับ ก็ที่นี่เราคิดว่าภายในปีหน้าเนี่ยก็น่าจะปิดโครงการที่ทั้งหมดนะครับ
อืมอืม
ก็ถ้าถ้าผมเชื่อว่าอย่างนั้นเพราะว่าสิ่งที่ผมเห็นข้างหน้าเนี่ย empirical risk แปลว่าความจริงเชิงประจักษ์เนี่ย มันทำให้เราเชื่อว่า ภายในปีหน้าเนี่ยเราจะปิดโครงการทั้งหมดเลย
ครับ
อ่าแล้วเราก็ก็จะ สร้างปรากฏการณ์ใหม่ให้กับการพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เรียกว่า Wealth and Wellness คือเรื่องสุขภาพดีมีหมอมีอะไรใช่ไหมฮะ
อ่า อันนี้สำคัญที่สุดเลย ฮะ
โรค เอ็น ซี ดี ความดันเบาหวานหัวใจมะเร็งนะฮะ
ฮะ
คือ ตอบโจทย์ชีวิต คนที่หนี หนีมลพิษ
ครับ
พี เอ็ม สองจุดห้า
อ่า
หนีความเครียด
อ่า
หนีน้ำท่วม จะให้คนรุ่นเราเนี่ย ห้าสิบขึ้นไปเนี่ยแข็งแรง
อืม
เพื่อจะเป็นพี่เลี้ยงให้กับคนรุ่นยี่สิบห้าสาม
อันนี้จำเป็นที่สุด
ใช่ไหมครับ
จำเป็นที่สุดอาจารย์
เพราะว่าไอ้ประสบการณ์ชีวิตเนี่ยมันซื้อไม่ได้
ครับ
ก็ผมผมถามพี่อ่ะ จะมีสามีสักกี่คนเนี่ยในประเทศนี้ที่มันเดินคุมงานอย่างผมเนี่ย แล้วมันลงเรื่องโรงงานลงไปที่
อ่า อ่า
detail ที่เล็กที่สุด
อ่าปัญหาตรงไหนมันถึงเห็นแล้วเราแก้ได้
เห็นเลยเห็นเลย
อ่า
นะเห็นเลยแล้วเราแก้เดี๋ยวนั้นเราทำ
นะฮะ
shop เดี๋ยวนั้นเรามีทีมวิศวกรมีทีมสถาปนิกที่เข้มแข็งมาก
อาจารย์เชื่อป่ะถ้าหากว่าคนไม่รู้จักอาจารย์เลยเนี่ยแล้วอาจารย์ทำให้คนมาอยู่ได้เลยเนี่ย
ครับ
ที่มาอยู่ในโครงการของอาจารย์ได้โดยโดยราคาที่มันอย่างนี้เลยนะ
ครับ
ผมว่าเผลอๆเนี่ยถูกถูกกว่าภาครัฐนะ
ถูกถูกได้เราถูกกว่า
มันมันจริงๆแล้วเนี่ย
เราถูกกว่าแล้ว
ถ้าเป็นจีนเนี่ยแสดงว่ามีอุดหนุนจากรัฐบาลนะเนี่ย อาจารย์เป็นกันหรือเปล่าเนี่ยน่าสงสัยนะ
ไม่มีฮะไม่มีไม่มีฮะ
เขาใหญ่เนี่ยเป็นบรรยากาศธรรมชาติมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นโอโซนที่อยู่ที่นี่นะคะ ได้บรรยากาศภูเขาทำให้รู้สึกว่าเป็นอะไรที่หนีในเมืองออกมาอยู่ตามต่างจังหวัด แล้วก็ได้บรรยากาศแบบธรรมชาติมากๆค่ะ แจ๋วได้มาพักที่ชีวาคาสเซิลนะคะ เขาใหญ่บรรยากาศแบบถูกใจมากๆ เพราะว่าเป็นปราสาททรงอังกฤษ และมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก และพอเราเข้ามาเรารู้สึกเลยว่าโอ้โหเป็นเหมือนเมืองเมืองหนึ่งอะที่หลุดออกมามีด้วยเหรอในประเทศไทยที่เป็นแบบนี้ที่นี่เลยค่ะนะคะ เป็นปราสาทที่สวยงามมากทรงสไตล์อังกฤษออกแบบมาแบบหรูแล้วก็มีมุมถ่ายรูปเยอะมากอันนี้ชอบมากเลยนะคะ พอมาปุ๊บเนี่ยเราได้รู้เลยว่าเป็นเหมือนครอบครัวหนึ่งที่เราอยู่ในสไตล์แบบยุโรปนะคะ ก็ถ้าใครที่ผ่านมาเขาใหญ่นะคะ อยากจะให้ค่ะแวะมาพักที่นี่เป็นบรรยากาศที่ดีธรรมชาติ มีภูเขาโอบล้อม แล้วก็เป็นบรรยากาศที่เป็นสไตล์อังกฤษนะคะ
พาพี่ไปดูการตกแต่งภายใน
ครับ
นะฮะ ของ ชีวาแซงจูรี่แล้วชีวาแคสเซิล
โอ้ดี
ว่าว่าเราเนี่ยทุ่มเทขนาดไหนนะครับเราใช้เวลานานมากเลย
อ่า ครับ
แล้วตกผลึกนะครับเชิญเลยครับพี่
ผมผมเชื่อมืออาจารย์แต่ยังไม่ได้เห็นเลยนะ
ต้องมาเห็นของจริงก่อนว่าเป็นยังไง
เออ
เชิญครับ เชิญครับ อันนี้คือภายในนะครับพี่จิตห้องตัวอย่าง
โอ้โหอาจารย์
ที่เราจะจัดไว้สำหรับที่ The Castle ครับ ซึ่งเราใช้เวลา ทำทำงานนานมากจนกระทั่งตกผลึกนะครับห้องนี้ก็จะมีห้อง
แบบนี้เลยอาจารย์
ทางนี้เลยครับนี่ห้อง connecting room นะก็จะมีทุกอย่างครบถ้วน
อ่านะฮะ
มีทั้ง
ซิง
ซิงค์นะครับ
อ่านะฮะ
พวกที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตนะครับ
ครับ
แม้แต่ ที่เก็บรองเท้านะครับก็มีที่นี่
รองเท้า อ่านะครับ
นี่เป็นห้อง one bedroom ก็คือมีห้อง
ครับ
นอนห้องหนึ่ง
อ่านี่
แล้วก็ห้อง living room ห้องหนึ่งนะครับ มีห้องน้ำใหญ่นะฮะซึ่ง ดีไซน์สำหรับผู้สูงวัย
ครับ
นะที่ต่อไปเขาต้องใช้รถเข็น
เออเออห้องน้ำนี่นะโอเคอาจารย์
นะเป็นบานเลื่อนครับ ครับข้างนี้จะเป็นห้อง one bedroom คือมีห้องนอนห้องหนึ่งนะอย่างเช่นเราพักที่นี่ไหมครับ
ครับ
ลูกหลานก็มานอนเล่นห้องนี้ทำเป็น sofa bed ได้นะครับนี่เชิญเชิญดูหน่อยครับ
โอ้ครับ อืมอาจารย์ก็ไม่อึดอัดนะอาจารย์ไม่อึดอัดเลยอาจารย์โอ้
ครับ เนี่ยมีระเบียงกว้าง
อาจารย์แยก section สวยเลยเนี่ยเนี่ย
ระเบียงกว้างนี่สามารถที่เห็นเห็นวิวข้างนอกเห็นต้นไม้ข้างนอกนะฮะ
นะอันนี้อาจารย์จะเก็บไว้เสมอนะ
ครับ
อ่าคือ
เพราะว่า สุดท้ายแล้วมนุษย์เราเนี่ย จะต้องอยู่ใกล้ธรรมชาติ
ครับ
ไม่มีใครหนีธรรมชาติพ้น
อันนี้นี่แทบจะเอื้อมมือไปสัมผัสธรรมชาติเลยนะอาจารย์นะ
ได้ครับใช่ครับ
นะอาจารย์คิดดูนะนอนตรงนี้ดูเนี่ยโอ
จริงๆไม่ต้องเปิดแอร์ได้เลยที่นี่
้ ครับ
ผมไม่เคยนอนเปิดแอร์เลย
อืม
นะ
โอ้
โต๊ะอาหารนะครับ
ครับโอ้
ก็นี่เป็นห้องนอน
นะจริงๆจริงๆไม่ใช่คนสูงอายุนะอาจารย์คนที่หนุ่มสาวก็อยู่ได้สบายโอ้ห้อง
ห้องนอนอีกห้องหนึ่ง คือสุดสุดท้ายแล้วคนคิดไปถึงฮะถ้าลองคิดว่าถ้าเราเรามีสถานที่ที่แบบ จะฟื้นฟูสุขภาพมันจะดีขนาดไหน
โอ้ห้องนี้ห้องนี้สวยเลยนะอาจารย์นะทำงานได้นะฮะ
อ่า
อ่าแล้วทำงานนั่งทำงานก็ยังสัมผัสธรรมชาติเวลาคิดนึกอะไรไม่ออกนะอาจารย์นะ
ฮะ
โอ้ โอ้นะฮะแล้วอาจารย์ระหว่างอาคารเลยก็ไม่อึดอัดนะ
ครับให้ลมพัดพัดผ่านได้
อ่า
ก็นี่ฮะก็คือตัวอย่างของห้องนะถ้าเราทีนี้เราก็กลับไปสู่ ห้อง living room ใหม่อีกรอบอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
เชิญครับ
อืมสวย
ทำธุระหนัก
อ่าครับแล้วก็อาบน้ำ
แล้วก็อาบน้ำนะฮะ
เอ้าเยี่ยมไม่ไม่อึดอัดไม่อึดอัดครับดีเลยครับ
เอานาทีสุดท้ายพี่คิดว่าไงครับที่นี่การตกแต่งภายในที่นี้
เออ ผมว่าจริงๆสำหรับผู้สูงอายุเนี่ยนะฮะคือพวกสวทั้งหลายเลยเนี่ยรวมทั้งรวมทั้งอาจารย์กับผมเองเลยเนี่ยนะคือคือประทับใจมาก
อืม อืม อืม
คืออาจารย์อย่าลืมนะพอเราอายุเยอะขึ้นจริงๆอ่ะถ้าเราอยู่ในห้องเล็กๆเราจะอึดอัด
อืม
แต่นี่เลยเนี่ยไม่อึดอัดเลย
ครับ
นะฮะกว้าง หรูหรา
คือผมถ้าผมเปิดหน้าต่างนี้จะจะอยู่บรรยากาศเลยเนี่ย
อ่ายังเปิดได้อีกนะอาจารย์อันนี้แหละ
นะเนี่ย เนี่ยฮะ
คืออาจารย์ใช้เปิดตรงนี้ช่วยไงอาจารย์
ครับเห็น
นะ แล้วข้างนอก
สายลมแสงแดด
ข้างนอกที่มองออกไปเสร็จปุ๊บเลยเนี่ยนะมันมันไปสเปซมันกว้างไปเรื่อย
อ่า ครับก็ผมก็ ภูมิใจนะฮะเพราะว่าพี่ชายของผมบอกชอบที่นี่
ๆชอบอาจารย์ผมว่า
พี่พี่เพิ่งมาเห็นใช่ไหม
เพิ่งมาเห็นเนี่ยอาจารย์
เป็นไงฮะ
ใช่ไหม
อึ้งไหม
อืมอึ้งทึ่งใช่ไหม
สายลมแสงแดด ไอเย็นของเขาใหญ่
ครับ
ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ย
อ่า
ที่นี่เหลือเฟือเพียงพอละ
ผมไม่ได้มานานแล้วนะฮะอาจารย์วันนี้ผมมาแล้วผมรู้สึกเลยนะว่าโอเคเขาใหญ่นี่ยังเป็นเขาใหญ่อยู่ นะฮะ
มรดกโลกครับ
มรดกโลกจริงๆแล้วอากาศดีมาก
ครับ
นะฮะ
ครับบริเวณนี้เป็นบริเวณแกลเลอรี่ชั้นสามครับซึ่งผมชอบมานั่งตรงนี้ครับแล้วก็เดินไปที่ สะพานเชื่อมระหว่าง castle สองหลังนะครับ นี่คือรูปของศาสตราจารย์ศิลป์พิระศรีนะครับ ผู้เป็นบิดาของ Modern Art ของประเทศนะครับ นี่คือ เป็นรูปปั้นของคุณมารินีนะครับซึ่งเป็นภรรยาของท่านนะครับ ผมชอบมากเลยเป็นปูนพลาสเตอร์สวยมากนะครับ ที่นี่เป็นที่เก็บงานศิลปะนะครับ ชิ้นเยี่ยมๆนะครับ นี่ก็เป็นของท่านอาจารย์อารีเป็นศิลปินแห่งชาติอีกท่านหนึ่งนะครับ วันนี้สาระรู้ของคนรักบ้านก็เต็มอิ่มครับ ดนตรีกวีศิลปะนะครับรวมถึงศิลปะของการก่อสร้างด้วยนะครับ Art of Construction นะครับวันนี้ก็คงมีแค่นี้ครับพบกับผมได้ใหม่ที่เก่าเดิมครับอาทิตย์หน้าครับก็หวังว่าท่านจะค้นพบ Art of Living ศิลปะการใช้ชีวิตของท่านนะครับแต่ผมค้นพบแล้วที่นี่ครับ
White,
ครับสวัสดีครับ
the brightest day, dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world.
ชีวิตยอดเยี่ยมครับ
The colors of the rainbow.